หลายๆท่านก็คงมี cooler ไว้ไว้ใช้กันหมดแล้วนะครับผม อ่าขาตั้งกระติกเนี่ยมีความสำคัญยังไงก็แนะนำแบบนี้ครับผมก็ หลายๆคนบางทีวางกับพื้นนะครับตัวกระติกหรือ cooler ของท่านเนี่ยก็เปรอะเปื้อนได้นะครับผมหรือวางไว้นะครับ ก้มเปิดกระติกปวดหลังนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็เลยมีเครื่องทุ่นแรงก็คือขาตั้งกระติกเนี่ยครับวาง cooler ของท่านไม่ให้เปิดเปื้อนนะครับแล้วก็วางได้เป็นที่ระเบียบเรียบร้อยนะครับผม สองแบรนด์หลักๆนะครับวันนี้นะครับก็ Kovea นะครับผม แล้วก็ของ Coleman นะครับ นี้เราลองมาแกะดูกันทั้งสองตัวเลยนะครับผม นะครับเริ่มจากตัวของ Coleman ก่อนนะครับผม ก็ แกะเพิ่งแกะเลยนะครับผม มีถุงผ้า ใส่ให้นะครับ ขนาดเก็บก็ประมาณสัก ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด ประมาณนี้ห้าสิบเจ็ดเซนนะครับ ก็ไม่เปลืองพื้นที่นะครับ ลองแกะมันดูเลย นี่นะครับผมประกอบไม่ยากนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นล็อกนะครับผมก็เกี่ยวตามล็อกของเขาเนี่ยครับ ได้เลยนะครับ นี่ครับเขาจะมีสองฝั่ง ต้องล็อกนะครับไม่ล็อก <laughs> อาจจะพับได้นะครับผมนี่ครับ นี่ของ Coleman วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับผมอีกตัวหนึ่งของ Kovea Kovea จะพิเศษหน่อยนึงนะครับผมจะเป็นลายไม้นะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ นะครับก็จะมีตัวล็อกเหมือนกันนะครับทั้งสองทั้งสองฝั่งเลย นะครับ เนี่ยครับสองตัวทั้งสองตัว นะครับเปรียบเทียบกันแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับผมทั้ง Kovea ทั้งของ Coleman นะครับ นะครับ พูดถึงดีไซน์กันบ้างนะครับ ผมทั้งสองตัวเนี่ยครับ ของ Kovea นะครับ แล้วก็ของ Coleman นะครับ วัสดุเหมือนกันนะครับ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ แล้วก็เคลือบด้วยโฟมนะครับ เนี่ยกันโฟมทั้งสองตัวเลยนะครับ ผม อ่าของ Kovea พูดของของ Kovea ก่อนนะครับ Kovea เนี่ย ผมว่า ในการปรับนะครับ ผม อ่ามีระบบปรับตรงกลางนะครับทำให้ปรับง่ายนะครับ ผมอย่างของ Coleman นะครับ ดูแข็งแรงนะครับ อาจจะปรับ ยากนิดนึง แต่ด้วยดีไซน์ออกมารวมๆโดยโดยรวมเนี่ยคือดีมากเลยนะครับ ผมทั้งสองตัวอย่าง Coleman นะครับ น้ำหนักได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ของ Kovea ก็ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเช่นกันนะครับ ผม ก็ทั้งสองตัวมีขายที่ OutdoorStyles นะครับ ผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่มี cooler อยู่แล้วนะครับ ก็แวะมาจัด accessory เสริมได้นะครับ ผม ก็ฝากไว้ด้วยครับ กับเจ้าของตัวนี้นะครับ ขาตั้งกระติก Coleman และ Kovea ครับผม